ผู้ที่มีปัญหาผมร่วงผมบางผมน้อย ลามิร่าหยุดผมร่วงเร่งผมยาว โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด เก้า แปด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับรายการสัมผัสที่หกรายการที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ครับท่านผู้ชมสามารถเขียนจดหมายแนะนำติชมรายการหรือสื่อสารกับเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ รายการนี้เป็นของท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยากรู้อะไรสงสัยอะไร ก็สื่อสารเข้ามาถามกันได้นะครับวันนี้เป็นช่วง special พิเศษนะครับท่านผู้ชมเราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้าน พลังจิต นะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยสนทนานะครับให้ความรู้นะครับว่าวิทยาศาสตร์ กับไสยศาสตร์ หรือจิต มันคืออะไรแล้วมันต่างแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้พบกับคุณธาดาโสมสิริวัลเลยครับท่านคือผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ทางจิตครับสวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผมท่านอาจารย์เริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของทางจิตเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์เหรอครับ
ครับ ปัจจุบันเป็นนะครับในสมัยก่อนอดีตแต่ละคนก็คิดว่าเป็นเรื่องของความงมงายความเชื่อ แต่เรื่องนี้เกิดจากทางทางรัสเซียต่างๆก็ได้มีการค้นคว้าพัฒนาจนกระทั่งปัจจุบันเป็นที่ยอมรับแล้วอย่างเช่นหลักสูตรของการแพทย์ก็จิตวิทยาพฤติกรรมของจิตอันนี้เป็นที่ยอมรับมาเป็นเรียกว่าร้อยปีแล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับเราก็รู้ว่าบอกว่าร่างกายของมนุษย์เราประกอบไปด้วยกายกับจิตอาจจะ งงใช่ไหมแต่ถ้าปัจจุบันเราเห็นวัตถุง่ายๆละคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์คืออะไรฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่จับต้องได้ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด ซี พี ยู ลำโพง
ก็
นี่คือฮาร์ดแวร์แต่ถ้าเราเสียบมาประกอบขึ้นมาใช้งานได้ไหม
ยังยังไม่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ ต้องใส่จิตมันที่เรียกว่าซอฟต์แวร์ใส่โปรแกรมลงไป Windows หรือโปรแกรมอะไร
อ๋อ
นี่แหละถามว่าพวก Windows พวกอะไรพวกนี้เราจับต้องได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เราจับได้แต่ฮาร์ดแวร์คือ ซี ดี แต่ข้อมูลทั้งข้อมูลต่างๆระบบปฏิบัติการต่างๆมันคือมันคือสิ่งที่เป็นนามธรรม
อ๋อ อ๋อ
แต่มันต้องใส่ลงไปเพื่อให้วงจรไฟฟ้ามีการสื่อสารที่เราก็เรียกว่าศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์อ่ามันก็จะ
อืม
อ่าสัมพันธ์กับผู้ใช้ละ
ถ้าอย่างนั้นก็ก็
นั่นก็คือ จิตกับนามมันต้องทำงานมันถึงจะมีชีวิต
ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์ต้องไปด้วยกันหรือเปล่า
ครับผม
อืม
ในอดีตเนี่ยไสยศาสตร์ไสยศาสตร์ที่ทางพระคุณพระพระพุทธท่านพุทธทาสพระพุทธทาสกล่าวว่าเป็นไสยศาสตร์แห่งความไม่รู้จนกระทั่งเกิดมาถึงยุคของพระพุทธองค์ก็เรียกว่าเป็นพุทธะคือความรู้แต่จริงๆการ step ของการเรียนรู้มันก็คือคนเราอาวิชชาครอบงำเอาไว้ไม่รู้จนกระทั่งพอเราศึกษาเรื่อยๆปฏิบัติด้วยนะมันก็จะถึงความรู้กันถึงจุดนั้น
แล้วเอ่อทุกวันนี้นะฮะเราก็เห็น เยอะแยะไปหมดนะผู้ที่ถือศีล นะครับถือศีลภาวนานะครับหรือพระสงฆ์ก็แล้วแต่ อย่างพระสงฆ์เนี่ยก็มีแบ่ง นะครับเป็นสายปฏิบัติธรรมสายทำของสายทำของนี่เราจะเรียกว่าอะไรดีครับ
ไม่รู้ทราบเหมือนกัน
อ่านะฮะ
เพราะผมมองเป็นพุทธพาณิชย์นะเดี๋ยวนี้เพราะหน้าที่ของพระสงฆ์ก็คือหนึ่งปฏิบัติตน
ครับ
สองดำรงอ่าเป็นผู้เผยแพร่คำสอนของพระองค์เพื่อให้ศาสนาดำรงอยู่แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าให้ฝากศาสนาไว้กับพระสงฆ์นะ
ครับ
ฝากไว้กับสี่ล้ออุบาสกอุบาสิกา
อ่า
ภิกษุภิกษุณี
อ่า อ่านั่นไงครับก็คือสายทำของเนี่ยก็คือต้องการทำของมาเพื่อที่ให้สิ่งเหล่านี้ให้ประชาชนเนี่ยได้นำไปบูชาเพื่อที่จะสืบสาน
ครับ
พระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปส่วนเงินเงินที่ได้เนี่ยก็เอาไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารเพื่อที่จะดึงคนนะฮะเข้ามานับถือที่นับถืออยู่แล้วก็ให้ศรัทธายิ่งขึ้นพวกที่ไม่นับถือก็จะได้กลับมานับถืออันนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ ทีนี้ มัน
สายสายทำของ
ใส่ทำกล่องมันตอบยากเพราะว่าเงินเนี่ยมันก็เป็นกิเลสยั่วยุบาดใจ
อืม
พอเข้ามาแล้วมั่นใจได้อย่างไรว่า จะเอาไปส่วนนั้นกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งหรือว่า
อืม
ตัวพระเองเอาไปให้ส่วนตัวหรือเปล่าอย่างที่มีข่าวกันเต็มไปหมด
อ่า แต่ ก็ตามหลักศาสนาแล้วก็คือให้แล้วก็จบไม่ใช่เหรอครับเราสบายใจปุ๊บเราได้บุญแล้วจบ
ใช่ตามหลักศาสนาเรา
เขาจะเอาสมมติแล้วผมเมื่อมีเงินอยู่ยี่สิบล้านเนี่ยผมถวายเณรคำหมื่นหนึ่งเนี่ยผมสบายใจตรงนั้นแล้วปุ๊บเณรคำจะไปสะสมซื้อเครื่องบินเจ็ตอะไรเนี่ยถ้าผมไม่ผมไม่สนใจปุ๊บเนี่ยผมผมได้บุญไหม
เรา ถ้าผมไม่รับรู้สิ ได้บุญ
อ่าก็คือ
ความความเป็นบุญนี่คือความจิตที่แช่มชื่นแต่ได้บุญมากบุญน้อยต้องพิจารณาอีกทีที่เขาบอกว่าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเหมือนเนื้อนาบุญอ่าเขาเปรียบว่าบุญเราเหมือนเมล็ดพันธุ์พืชโยนลงไปดินที่ดี
อืม
มันก็จะ บุญก็จะแตกเติบเติบโตแตกเป็นต้นไม้ที่ดีแต่ถ้า
เติบโตขึ้น
โยนลงไปบนพื้นซีเมนต์ล่ะ
มันก็ไม่ขึ้น
มันก็ไม่ขึ้นก็เหมือนกันถ้าอันนั้นเป็นของปลอมของบอกหลอกบุญเราอาจจะสูญไปก็ได้
อ่าอย่างนี้เวลาเราทำบุญอะไรต่ออะไรก็ต้อง
ต้องพิจารณา อันนี้
ใช้ใช้ใช้หลักการง่ายๆไม่ได้หรือว่าเอ่อ ทำบุญแล้วสบายใจจบ
ก็ก็ได้แต่อาจจะได้บุญน้อย
อย่างเช่นเช้ามา อย่างเช่นเช้ามาเลยตื่นเช้ามาเนี่ยใส่บาตรบ้านหลังนี้ใส่บาตรทุกวันเลยนะพอมีเรื่องข่าวเช้ามาปุ๊บเกิดไม่ใส่ซะอย่างนั้น
อืมผมว่าไม่ดีนะครับจริงๆต้องพิจารณาว่าเป็นเรื่องของบุคคล นะครับเรื่องของบุคคล
ก็บางทีก็เหมาไปโอ้พระสมัยนี้อย่างงู้นอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปถึงพุทธกาลเลย
อ่ะ
เรื่องแบบแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ยุคพุทธกาลหลังจากที่พระอานนท์พระกัสสปะสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งเลยครั้งที่หนึ่งนะครับพอสังคายนาเสร็จแล้วได้พระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมจบก็มีพระสังคณียาจารย์มาจากทางอินเดียเหนือใกล้ๆจีนนะครับก็มาอ้าวสังคายนาเสร็จแล้วเหรอเขาจะมาปรึกษาว่าเรื่องพระวินัยบางบางจุดก็คือเรื่องของการที่พระพุทธองค์อนุญาตให้เขา ทำอาหารได้สะสมอาหารได้คือเราต้องยอมรับว่ารับเรารับรู้ว่าสมัยนู้นพุทธกาลไม่มีการสะสมเงินไม่มีการสะสมอาหาร
อือฮึ
หน้าที่ของพระสงฆ์ก็คือการออกไปบิณฑบาตทุกเช้าทุกเช้า
ครับ
ยกเว้นพระที่อาพาธก็ต้องอาศัยเพื่อนเพื่อนพระที่มาช่วยนะครับพอพระสังคณีจารย์ที่มาจากประมาณอินเดียเหนือใกล้ใกล้ใกล้ๆจีนมาบอกอ้าวตรงตรงเนี้ยเป็นข้อขัดแย้งว่า ทางฝ่ายที่เคร่งที่ปัจจุบันชอบเรียกกันว่าเถรวาทบอกว่าเอาพระห้ามสะสมอาหารสะสมทำอาหารอยู่ในวัดจริงๆอันนี้อ่าก็คือต้องออกบิณฑบาตเราทำตั้งเดิมเลยแต่ทางนี้พระพุทธเจ้าองค์เคยอนุญาตท่านบอกว่า ตอนที่เกิดสงครามเกิดทุกขภัยข้าวยากหมากแพงสะสมได้แต่พอถ้ากลับมาอยู่ สู่ภาวะปกติแล้วก็ก็ห้ามห้ามกระทำ
ทำไมฝ่ายนั้นถึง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 ได้อ้างอย่างนั้น
ฝ่ายนั้นก็เลย ก็พระพุทธองค์บอกว่าให้พิจารณาตามความเหมาะสม
อ๋อเขาก็เลยทางกลุ่มของทางจีนเนี่ยนะฮะก็เลย
อย่าเรียกว่าจีนสิมันตอนนี้ก็ใกล้ๆทิเบตมากกว่าเออ
มาเถรวาท เถรวาทหรือไงฮะ
ครับผมมันก็อินเดียที่จะทางไปทางจีน
อ๋อครับ
ถ้าก็ในในพระไตรปิฎกเขียนว่าสังคณีจารย์
เขาก็เลยเข้าใจว่าเขาก็เลยเข้าใจเข้าใจตามนั้น
เข้าใจเลยว่าเข้าใจว่าเพราะพระพุทธเจ้าอนุญาตท่านไงบอกว่าอ่าข้อศีลพระวินัยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม
อันนี้เป็นเพราะว่าตอนที่เขากำลังกำลังจะชำระกันกำลังประชุมกันเนี่ย
เขาชำระศพเสร็จแล้วพระมาช้า
พระพระพระทางนี้มาไม่ทัน
มาไม่ทัน
มาไม่ทันแล้ว
มันก็เลยแตกกันไง
ก็ไม่ฟังเหรอว่าเอ้าแล้วประชุมกันว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยไม่ไม่นั่นเลย
มันก็เลยแตกกันไงเห็นไหมเห็นไหมตั้งแต่พอพระพุทธองค์เสร็จสังคายนาปุ๊บเกิดเป็นพระนิกายต่างๆขึ้นมาละ อืม
อืมแล้ว
ตรงนี้
แล้ว
แต่เราก็มาย้อนถึงดีกว่านะครับว่าพระพุทธองค์ตรัสรู้อะไรไม่ใช่ตรัสรู้สิ่งวินัยนะ
อ่ะ อ่ะครับ
เด็ก
สองร้อยยี่สิบเท่าไหร่นะสองร้อยสี่สิบแปดยี่สิบห้าข้อเลย
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
อ่านี่แหละ
แต่ถ้าภิกษุณีจะมีมากกว่า
อืมเอาทำไมถึงมีมากกว่าเดี๋ยวไว้ที่หลังอ่ะอันนี้คือ
อืมสามร้อยกว่าข้อ นะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่เรารู้กันทุกนักเรียนทุกคนก็รู้อริยสัจสี่
คือหนึ่ง
คือทุกปัญหาปัญหา
ครับ
ทำไมเราต้องเกิดมาทำไมเราต้องหิวเราไม่เราต้องอ่า ทำไมต่างๆทำไมทำไมทำไม
ครับ
สมุทัย
ครับ
อืมถ้าแนวทางแก้แก้ปัญหาถ้าเปรียบเทียบหลักวิทยาศาสตร์ก็คือปัญหาเสร็จก็มาเป็นการตั้งสมมติฐาน อืมมรรค ทุกสมุทัยนิโรธนิโรธก็คือเป้าหมาย เป้าหมายเช่นเราจะทำยานอวกาศทำไงให้ได้มาอ่านิโรธของพระพุทธองค์ก็คือการไปสู่การนิพพานการที่จะไม่ข้องเกี่ยวกับกับทางโลก
หลักครับ
ตัวส่วนมรรคคือแนวทางการปฏิบัติ
อืม
นี่คือหลักวิทยาศาสตร์จริงๆเลยนะครับ หลักวิทยาศาสตร์ก็คือปัญหาเสร็จเราต้องตั้งเป้าหมายไว้
ต้องมีสี่อย่างนี้ อือฮึ
แนวทางวิธีแล้วก็ปฏิบัติธรรมปฏิบัติตาม
อ๋อ
นี่คือหลักวิทยาศาสตร์พระพุทธเจ้า อธิบายเพราะและเหตุใดพระพุทธเจ้าได้ตรงนี้มาล่ะ เออ
ท่านนั่ง
ท่านท่านท่านคือในยุคนั้นน่ะทุกคนน่ะมีฝึกการสมาธิเสร็จคือได้ฌานสมาบัติ
ฌานสมาธิ
ทุกคนก็ไปนะพระพุทธองค์บอกในในคัมภีร์บอกว่าไปเป็นเกิดเป็นพรหม อุปมาเหมือนว่ากิเลสไม่ตายจะมีพลังสมาธิมาเป็นเหมือนก้อนหินมาทับหญ้าไว้
อ๋อ
หญ้าก็คือกิเลสพอเอาพลังบทสมังพลังสมาธิก็ต้องลงมาเวียนว่ายตายเกิดใหม่หญ้าก็เติบโตใหม่กิเลสก็ต้องวนเวียนอย่างนี้ทำยังไงจะถอนรากถอนโคนหญ้า
อ๋อ
อืมก็ต้องพระพุทธเจ้าองค์เออเอ้ยต้องใช้ต้องไปอีกแนวทางหนึ่งก็เลยคิดวิปัสสนาขึ้นมาวิปัสสนาเออแต่ตอนนั้นคิดได้อย่างไรที่อริอ่าก็คือพระพุทธองค์ก็ตัดอ่านั่งนั่งปุ๊บใช้วิชาของอ่าของของพวกโยคีต่างๆนั่นแหละ
อ๋อ
ระลึกชาติตนเองจนนับไม่ถ้วนบุพเพนิวานุสาสติ อืมเสร็จแล้วระลึกชาติตนเองเอ้ยไม่ไม่ชัวร์ไหมไประลึกชาติของคนใกล้เคียงรอบๆข้าง อืมก็เลยสรุปออกมาเป็นทฤษฎีอริยสัจสี่หรือกฎแห่งกรรมนั่นเอง
อ๋อก็คือท่านก็ไประลึกชาติ
อืม อ่าแล้ว
และและหลังจากนั้นเนี่ยเราอ่า
แล้วอย่างนี้ท่านเชื่อไหมท่านพิธีกร
ว่า
ว่าเดินไปเจอคนนะชาติที่แล้วหนุนชาติที่นี้โอ้โหเดี๋ยวนี้ผมเห็นพวกพลังจิตเยอะมากเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฮิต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 เออนะเยอะแยะมากๆเลย
อืม
มันเป็นไปได้เหรอพวกนี้เขาจะถึงขั้นนั้นกันแล้วเหรอ
ถ้าถึงเราต้องดูเขาไงต้องดูเขาว่าเขาคือคนที่เข้าเข้าถึงขนาดนั้นเขาก็ต้องเข้าใจกฎแห่งกรรม อืมถ้าเรียกเงินเรียกทองก็ไม่ใช่ละ ถูกไหมถ้าเรียกเงินเรียกทองเพื่อกินอยู่นิดหน่อยที่เขาเขาความจำเป็นเขายังเป็นฆราวาสหรือยังเป็นเพราะเราต้องยอมรับว่ายุคสมัยเปลี่ยนไป
อืม อ่าอ่าครับแล้วไม่ไม่ก็มีการแบบตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาเลยอย่างงู้นอย่างนี้ออกทอล์กโชว์อะไรต่ออะไรอย่างนี้แล้วก็ไปเที่ยวชี้
เออ
ชาติที่แล้วคุณไปทำไอ้นั่นไอ้นี่มา
ต้องแก้อย่างนั้นต้องใช้เงินเท่านี้
ต้อง ในอ๋อ
อืมอันนี้ก็ต้องพิ
มันไม่น่านะสำหรับผมผมไสยศาสตร์ก็จริงแต่ผมไม่เชื่อนะ
ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปผมไม่อยากโจมตีใครไงตรงนี้
อืม อ๋อ
นะครับแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงเทียบเคียงในพุทธประวัติให้ฟัง
อ๋อว่ามันมัน
นะครับ มามีความเป็นมาอย่างนี้ก็
และไอ้ไอ้ประเภทว่าเฮ้ยเจ้ามีกรรมนะต้องไปแก้กรรมนู้นกรรมนี้อะไรอย่างเงี้ยไอ้การแก้กรรมนี้มันเป็นไปได้ไหม
กรรม
ในลองย้อนกลับไปสมัยพระพุทธเจ้ามีไหมการแก้กรรม
การแก้กรรมมีมี
อ่ายังไงกันครับ
ก็คือกรรมเหมือนก็ถ้าถ้าเราบอกว่ากรรมชั่วมันจะย้อนเราก็บอกกรรมชั่วเหมือนเกลือทำไงให้มัน ทำให้ให้ให้มันลดลงอ่ะ
มันเค็ม
ใส่น้ำเยอะๆ
อ๋อ
ก็ทำดีเยอะๆมันก็เจือจางไปแต่ในพุทธในพระไตรปิฎกหรือว่าคำสอนท่านก็คือ เราก็ต้องแก้ที่เหตุก็ต้องไปขออโหสิกรรมเหมือนเจ้ากรรมนายเวรตรงนั้นไป
เราจะเชื่ออันไหนดีเราจะทำยังไงดี
ทำทั้งสองอย่าง
ทำทั้งสองอย่างเลยก็ต้องทำมาหากินกันดีเนี่ยโอ้เยอะแยะหมดเลยต้องทำดีตลอด
อืม ทำดีคิดดีทำดีทำดีก่อนการทำดีการทำบุญไม่จำเป็นต้องใส่จ่ายเงินนะ
อ่า
แล้วเขามีมีในทฤษฎีว่าบุญญกิริยวัตถุสิบ หนึ่งทานศีลภาวนาอันนี้รู้อยู่
อ่า
อ่าหรือว่าการอนุโมทนาบุญการที่ผมมาพูดเรื่องธรรมะนี่ก็เป็นการทำบุญ
อืม
อืมต่างๆมีอยู่ตั้งสิบประการ
สวดมนต์ก็ทำบุญ
ส่วนมนต์และทำบุญเป็นการฝึกจิตใจตนเอง
ทำบุญ เพราะฝึกจิตใจตัวเองนี่ได้บุญแล้ว
ได้บุญแล้ว
แล้วก็แผ่เมตตาให้คนอื่นสัพเพสัตตาอะไรไป
ใช่ อืมทำบุญตามตามความความเหมาะสมของตน
อ๋อ อ๋อไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเท่านั้นเท่านี้เอาไปสร้างนู่นสร้างนี่
ยิ่งมีจ่ายเยอะยิ่งบุญเยอะนี่ผิดละ
อ้าวเหรอไอ้บางวัดเขานับถือ
อ่าพระศิวลีพระศิวลีก่อนที่เป็นผู้เลิศด้วยสักการะอ่าผู้เลิศด้วยลาภเป็นเอทัคคะทางทางลาภโชคลาภในสมัยก่อนที่ก็จะเป็นพระศิวลีดังเนี้ยทำบุญด้วยอะไรน้ำผึ้งป่าอันเดียวครับ
อ่ะ
เป็นชาวไร่ชาวนาชาวป่าเป็นพรานป่าไปเจอเจอพระพุทธพระปัจเจกโพหรือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนไม่รู้จำจำไม่จำไม่ได้นะก็ถวายแค่น้ำผึ้งที่ตนมี
อ๋อ
เออด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมเป็นสิ่งที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
อ๋อ
ชาติต่อมาก็เลยเออเป็นผู้เลิศด้วยลาภสักการะที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องวัตถุอ่ะคอมพิวเตอร์มือถือมา
อ๋อ อ่า อ่า
คุณใช้เป็นหรือเปล่านี่ที่การอาราธนาทำอย่างไร
อ๋อได้ชูชกมาก็ต้องทำให้เป็น
ใช่ได้ได้มือถือมาได้วิทยุมาต้องรู้เลยเปิดปิดยังไงรู้มีมือถือมาใหม่เราต้องรู้เลขหมายของคุณถึงจะโทรคุยกันได้
ใช่ไหม อ่า
เออจะอาราธนาบารมีท่านมาอย่างไรถึงจะ
ได้กุมารทองมาก็ต้องมาจูนกันนะคุยกันให้ได้ฮะ
จูนกัน นั่นแหละเป็นคำถามต่อไปใช้เป็นหรือเปล่า
แล้วเอ่อพวกผีอ่ะพวกผีแบบประเภทว่ามีไหมผีแอบอ้างอ่ะ สมมติสมมติ
เยอะผมไปตามตำหนักทรงเพียบ
ร่างทรงท่านหนึ่งอ่ะสมมติผมไม่
ผมทรงพระพิฆเนศแต่จริงๆอาจจะเป็นเป็นวิญญาณแอบอ้างเยอะแยะเดี๋ยวนี้
อ่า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 ใช่ คือเป็นวิญญาณคืออาจจะเข้าทรงจริงแต่เป็นอะไรเข้าก็ไม่รู้อันนี้ใช่ไหม
ใช่เจอเยอะ
คือบางทีก็ไปเจอผีแบบว่ามันเดินอยู่ตามทางสามแพร่งแล้วไม่รู้จะไปไหนผู้ที่มีของใช่ไหม
อืม
ก็ไปเอามาเอามาใส่ตัวซะอย่างนั้นอันนี้ใช่ไหมฮะ
ก็มีเยอะแยะทุกอย่างในโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่อจินไตยนะไม่ว่ากรรมของสัตว์โลกพฤติกรรมของสัตว์พวกนี้เรียนรู้ไม่จบนะพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลายแล้วก็อย่าไปวิจารณ์
อ๋อ แล้วพวกนี้เขาบาปไหม
อ่าทีนี้เหมือนกับไสยศาสตร์ทั้งหลายอ่ะบาปกรรมอยู่ที่การกระทำ
อืม
อืมการแอบอ้างบาป
ถ้าเขาเอาไปทำดีหมายถึงก็เอาสิ่งนี้ไปช่วยคน
ใช่
ไปช่วยเออให้คนทำดีให้คนทำบุญให้คนสวดมนต์
หมายผมเปรียบเหมือนพวกเครื่องมือต่างๆเหมือนมีด
อ๋อจะเอาไปทำอะไร
หรืออ่ามีดเอาไปทำอาหาร
ก็ได้ได้บุญไป
ได้
ดีไป
ทุกคนก็อิ่มท้องมีความสุข
อ่า
แต่ไปฆ่าคน
ก็ตายบาป
ก็ตายคนนั้นตายแล้วตัวเราก็ติดคุก
นะนั่นแหละฮะฉะนั้นเรื่องของพวกนี้มันมีสองมุมต้องนำไปใช้ให้ถูกอย่าคิดว่าพวกเล่นของนี่จะ
อืม ครับ เลวร้ายไปหมด
เลวร้ายไปหมดมันก็มันก็ไม่ใช่นะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปชมเรื่องราวประวัติบาง เกร็ดบางตอนของพระพิฆเนศกันนะครับพักสักครู่ครับ
รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหววงการพระเครื่องก่อนใคร กับหนังสือพระสุวรรณภูมิ และพบกับอาจารยบูชา พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่จะทำให้คุณได้รู้ลึกเรื่องราวแห่งพลังศรัทธา และลุ้นรับวัตถุมงคลล้ำค่าทุกเดือน พบกันทุกต้นเดือนที่แผงหนังสือชั้นนำ และที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา หนังสือพระสุวรรณภูมิ ความจริงข้อมูลข่าวสาร ด้วยความเที่ยงตรงยุติธรรม
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับอาจารย์ธาดากันต่อนะครับ ช่วงต่อไปนี้เราจะไป หาความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเทพนะครับหลายท่านก็เคยอ่านหนังสือมาแล้วหลายท่านก็ได้ศึกษามาแล้วหลายตำนานนะครับเกี่ยวกับพระพิฆเนศนะครับวันนี้เราลองมาดูอาจารย์ธาดานะครับจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ พระพิฆเนศนะครับในมุมต่างๆทุกมุมตรงกับท่านผู้ชมศึกษามาบ้างไม่ตรงมาบ้างก็ลองฟังไว้นะครับซึ่งอาจารย์ธาดานั้น ศึกษาเรื่องนี้มาทั้งชีวิตนะครับเรื่องวิทยาศาสตร์ทางจิตเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับศาสนาอาจารย์ธาดาศึกษามาทั้งชีวิตนะครับครับอาจารย์ธาดาครับเราลองเอ่อแชร์ความรู้หรือให้ความรู้เกี่ยวกับพระพิฆเนศหน่อยครับพระพิฆเนศนี่มาอย่างไรครับ
ครับ อ๋อทีนี้เราไปเปิดในพุทธประวัตินะส่วนใหญ่จะคุยกับพระพรหมพระอินทร์ ใช่ไหม อ่าพระพิฆเนศจะอยู่ทางสายพระศิวะจะอยู่อินเดียใหญ่เราต้องยอมรับ
อ่าอ่าครับ
เออพระพุทธเจ้าก็อยู่จุดหนึ่งแต่ในความเชื่อแต่ละท้องถิ่นก็มีอยู่บางที่นะพระแม่กาลีรู้จักไหม
ครับรู้จักครับ
ไม่ได้เป็นปางหนึ่งของพระอุมา
อืม
อืมอันนี้ตรงนี้เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องของพื้นที่แต่องค์พระพิฆเนศที่เรานับถือกันนับถือกันในฐานะออกเป็นลูกของพระศิวะ นะครับลูกของพระศิวะแล้วก็ของพระแม่อุมานะครับแล้วก็กว่าจะมาถึงจุดองค์เป็นพระพิฆเนศก็คืออ่าจากคอธรรมดาจนเป็นเศียรช้างแล้วก็ได้พรว่าเวลาจะบูชา เทพต่างๆบนสวรรค์หรือจะขอทำพิธีต่างๆต้องบูชาองค์พระพิฆเนศก่อนถ้าเปรียบผมว่าเปรียบเหมือนเป็น นายทวารประตูเป็น ไอ เอส โอ ถ้าเราจะอธิษฐานบูชาพระแม่ลักษมี อืมพระแม่ลักษมีจะขอโชคลาภขอลาภเขาบอกให้ขอพระแม่ลักษมีแต่เราไม่บูชาพระพิฆเนศก่อนหรือปูครับพอบูชาพระพิฆเนศบอกพระพิฆเนศไปบอกพระแม่ลักษมีคนนี้ไม่ผ่านเราบูชาไม่สำเร็จนะครับ
อ๋อไม่สำเร็จเอาที่มาเลย
ในทางไสยศาสตร์หรือในทางความเชื่อโบราณเวลาเปิดหน้าแรกนะครับเวลาผมทำคัมภีร์อะไรก็ตามหน้าแรกจะต้องเป็นการบูชาพระพิฆเนศโอมศรีคเนสายนมัส เออและหน้าต่อไปมีอีกองค์หนึ่งผู้ที่ให้ความรู้ของพระพิฆเนศคือพระสรัสวตี อืมก็คือที่เรียกว่าภรรยาของพระพรหม
ก่อนมาถึงตรงนี้เนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยกำเนิดมาได้อย่างไร
กำเนิดมีหลาย
เห็นเขาว่ากำเนิดมาเพราะว่าใครไปอะไรกันแล้วก็ไป เข้าไปขัดจังหวะก็เลยโดนตัดคอ
อ๋อกำเนิดมีหลายตำนานหลายตำนานก็คือว่าเกิดจากพระศิวะ องค์มหาเทพจะชอบนั่งฌานบางทีพระแม่แล้วมีตำนานหนึ่งว่าพระแม่อุมาก็เอาไข่ไข่ไข่ขี้ไข่นี่แหละมาปั้นแล้วก็เป็นพระพิฆเนศให้เป็นบุตรน้อยไปไปเฝ้าตอนที่ท่านกำลังอาบน้ำแล้วพระศิวะมาเออก็
อ๋อ
แม่เขาสั่งว่าห้ามใครเข้ามา
อืม
พระศิวะเข้ามาปุ๊บจะเข้าไป เออก็เลยรบกันแล้วเอาเอาเขาเรียกอะไร ไอ้ตรีศูลทำให้คอขาด
อ่าคอกุมารนั้นขาดไป
คอกุมารขาดนั่นนั่นก็ปาเนี่ยตำนานหนึ่งที่คอขาดอ่า
คอขาดแล้วยังไงฮะ
ตำนานที่สองก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดแล้วยังยังไม่เป็นช้างคอขาดแล้ว
ก็ต้องไปหาช้างที่ที่หาไม่หาช้างหาคอมาต่อทีนี้บน
ใครใครเป็นคนที่หาคอ
เออเขาให้ให้ชื่ออะไรนะเป็นฤาษีพระพระพระรัตมุนีหรืออะไรประมาณนี้ซึ่ง ฤาษีที่นารายณ์นารายณ์ที่ถือกลับอ่ะองค์นี้เขาสามารถไปได้ทั่วพิภพ
อืม
นะครับ
ครับ
องค์นี้อินเดียเขานับถือมากนะเพราะถือว่าถือว่าเป็นทูตของสวรรค์ ไปได้ทุกทั้งนรกสวรรค์ไปไปที่ไหนก็ได้เปรียบเหมือนถ้าทางไสยศาสตร์ก็เหมือนพระเพชรยาธรนะที่เราเรียก
อ่าฤาษีนี้ฤาษีนี้ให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 ้ไปหาเสียนหรือยัง
เราจะเรียก หาเสียอะไรมาต่อให้ในกำหนดเวลา
อ๋อ
ในเทวหะไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไปเปิดตำนานซึ่งมีผมทราบว่าทุกคนต้องเคยอ่านนะครับก็ไปหาทั่วจักรวาลแล้วไม่เจอเจอเจอช้างนอนช้างนอนหันไม่ตายนะหันทิศผิด
นอนตาย
คือคนเราก็บอกว่าห้ามห้ามหันนอนหัวไปทางทิศตะวันตก
อ๋อ อ๋อ
เออพระองค์ช้างนั้นเลยโดนตัดคอแล้วมาต่อ
ชาเนี่ยเอ่อตามความเชื่อแล้วเนี่ยบูชาแล้วจะเป็นยังไงครับพระพิฆเนศ
บูชาพระพิฆเนศก็ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ขออะไรก็สำเร็จ
ก็ทุกอาชีพก็หมดเลยไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปิน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ทุกอาชีพบูชาได้หมด
ได้หมด
อืม
ทีนี้บางท่านบอกว่าผมเคยเจอ นะครับอันนี้ต้องเพราะเราในฐานะความเป็นอาจารย์ด้วยบางท่านงานสำเร็จแต่เงินไม่มี
อืม
อ้าว
ทำงานสำเร็จ
โครงการสำเร็จไง
ใช่
แต่ใช้เงินเงินบานปลาย
อืมขาดทุนบ้างอะไรบ้างอืม
เพราะฉะนั้นเวลาคุณขอต้องฉลาดในการขอด้วยนะครับ
อ๋อเช่นเช่นเช่น
ขอให้งานสำเร็จโอ้โหเดี๋ยวสำเร็จแต่เงินขาดสภาพหรือขาดทุน
งั้นก็ต้องบอกว่าขอให้งานสำเร็จแล้วได้กำไร
ได้ได้ ใช่
อ๋อขอให้ครบ
ขอให้เป็นด้วย
อืมแล้วแล้วเราเนี่ยชาวพุทธเนี่ยแล้วเราจะมานับถืออะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าพราหมณ์ฮินดูอะไรเนี่ยมันผิดไหม
อืม อ่ะจริงๆจริงๆพออ่าอันนี้คือพราหมณ์อันนี้เรียกว่าฮินดู
อ่าอ่า อ่าอ่าครับ
ถ้าพราหมณ์จะเป็นอ่าเป็นการการฝึกตนแล้วก็เป็นพวกโยคีโยคะ
โยคะอะไรพวกนั้นอืม
หรือว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพราหมณ์แล้วมาพัฒนามาเป็นฮินดูแล้วมีเรื่องเทวดาเข้ามาเยอะ
อ่า อืม อ่า
แต่พระพุทธองค์ไม่ได้แอนไม่ได้อ่ายกเขาเรียกว่าค้านในเรื่องของเทวดานะยังมีเทวาเทวานุสติเลยก็คือให้ดูว่าเทวดาทำไมไปเกิดเป็นเทวดาธรรมของธรรมะของเทวดาคืออะไร
อืม อืม
หิริโอตปะการเกรงกลัวต่อบาปเออว่ามีเทวานุสติการที่เราเราพระพุทธองค์เนี่ยเขามีนี่เขาเรียกว่าบทสวดเทวสัมพิตานุอะไรเนี่ยนะว่าขอความอนุเคราะห์ของเทวดาแต่ว่าเมื่อมนุษย์มาขอเส้นสังเวยแล้วเทวดาทั้งหลายต้องมาร่วมบุญแล้วก็ให้พรกับมนุษย์ทั้งหลาย
อืม อืม ก็คือร่วมกันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไปงานศพก็เหมือนกันนี่สัพพะเทวมังคลาไอสยานิจังอะไรก็คือให้เทวดามาอวยพร
อืม อ๋อ
อืม
เหรอ
งั้นการบูชาถ้าเราเชื่อว่าพระพระพิฆเนศเป็นเทวดาองค์หนึ่ง ก็แล้วเราบูชาเพื่อขอพรท่านก็ไม่ขัดศาสนาพุทธ
อืม
นะครับไม่ขัดไม่ขัดตรงนี้แต่ว่าการปฏิบัติทำดีเราก็ไปเดินตามคันลองของศาสนาพุทธเพื่อหนึ่งการรักษาศีลอ่าการให้ทานการบำเพ็ญตน
อืม อ๋อ อืม
บำเพ็ญจิตใจการภาวนา
ครับผมอันนี้อาจารย์มีอะไรมา
อืม
ฝากท่านผู้ชมครับวันนี้
อ๋อ องค์นี้นะครับเป็นพระพิฆเนศทำจากผลึกแก้วใส ภาษาวิชาการเรียกว่าหินควอตซ์ภาษาหินภาษาไทยเรียกว่าหินเขี้ยวแก้วหนุมานถ้ามีเส้นแร่ข้างในเป็นสีเหลืองๆเขาเรียกว่าหินไหมทองถ้ามีเส้นสีดำเรียกหินอะไรนะ
แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็ก
อืม
แต่จริงๆมีตำนานนะครับ
ว่า
เอาตำนานไทยหรือตำนานอินเดีย
เอาตำนานอินเดียก่อน
ที่ตำนานอินเดียครั้งหนึ่งพระศิวะ ก็จะจะมีมารมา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 ทีนี้พระศิวะติดลงมาไม่ได้ก็เลยจะต้องปล่อยปล่อยเขาเรียกว่าปล่อย ปล่อยอีกองค์หนึ่งลงมาเอาใครสร้างพระขันธุกุมาร
อ๋อ
ก็เลยต้องปล่อยน้ำอสุจิลงมา
อ๋อ
ออกมากับนกองค์นกตัวหนึ่งเป็นนกไฟซึ่งเป็นพระอัคนีนั่นแหละแปลงร่างเป็นนกแล้วนกเนี่ยลงมาคาบน้ำอสุจิมาปล่อยที่แม่น้ำคงคา
อ๋อ
อืม
แล้วยังไงหลังจากนั้น
หลังจากนั้นไปดูตำนานพระขันธกุมารเองแต่ว่าสะเก็ดของพระสะเก็ดของไอ้น้ำอสุจิพระศิวะ
อืม
ก็เกิดเป็นหินควอตซ์ขึ้นมาเป็นผลึกใสบนโลกนี้
อ๋อนั่นคือตำนานของหินควอตซ์
อินเดียใต้เลยนับถือว่านับถือหินใสเอามาแกะเป็นพระเทวรูปโดยเฉพาะพระศิวะพระพระพิฆเนศ
อืม เพราะว่า เขาเชื่อว่าเป็นอสุจิของ
พระศิวะ
พระศิวะ
อืม
อ๋อแล้วอันนี้ใครเป็นผู้
มาร
เอ่อแกะอันนี้แกะมือใช่ไหมครับ
แกะมือมาจากช่างแต่ว่าทีนี้ต้องยอมรับว่าทางสายที่ผมเอามาเป็นสายอินเดียใต้เขาถึงนับถือพวกหินพวกนี้ไงครับ
อืม อ๋อเหรอครับอินมาจาก
อืมไม่ต้องพูดถึงว่าปลูกเสกไงเพราะว่าพวกนี้เขาเป็นพราหมณ์อยู่แล้ว
นี่ใช้พราหมณ์ทำจากสมาคมหรืออะไรนะศาลาศาลาโหร
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นพรรคพวกกันเป็นเป็นพระเป็นพวกสายฮินดูใต้
สายฮินดูใต้อือฮึ
แต่ว่าที่ผม connection กันอยู่แล้วนี้ก็คือกับเว็บสยามคเนศคุณพิทักษ์
อ๋อ
ซึ่งบางทีก็มีมวลสารมีผงอะไรเราก็ฝากแกทำพิธีฝากแกมาด้วย
ทำไว้ทำไว้กี่องค์ครับนี่
ก็พอสมควรตอนนี้มี องค์นี้น่าจะไม่ถึงสิบองค์องค์ใหญ่นะครับส่วนองค์เล็กประมาณไม่ถึงยี่สิบองค์
ก็ต้องใช้ ก็ต้องใช้วิธีสั่งจองเอา
ครับผม
ไม่ใช่ว่าไอ้นั่นเราได้เลย
ครับ
ครับถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สั่งจองมานะครับตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ขณะนี้นะครับก็นี้องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพร้อมค่าส่งนะครับองค์เล็กก็หกร้อยบาทพร้อมค่าส่งนะครับท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ก็คงจะต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะเชิญท่านอาจารย์ธาดาเนี่ยมาพูดคุยกันใหม่สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลานะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ